คนเลยนะคะคุณทุกท่านค่ะ 587นะคะเนาะค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
นี่ค่ะ เราจะมากินข้าวที่นี่นะคะ ที่ร้านนะคะ ยางตลาดเนาะ
ที่
ยางตลาดแล้วนะคะ
ที่นะคะ เนาะทุกคน
นี่กำลังทำกับข้าวนะคะ
น้องจะลองสัก ที่เชียงใหม่จ้าจ้าน้องจะลองสักครั้งค่ะที่เชียงใหม่ใช่ไหมหนูจะไปนี่เหรอคะค่ะ
ก็จะมารวมตัวกินข้าวที่นี่นะคะ
ใช่ที่เสาเลยค่ะเดินทางปลอดภัยนะเจ้านะคะดูสองช่องนะคะแอดอ่านค่ะค่ะคุณรักโทนะคะน้องแม่คุณอารีนะคะคุณระดาแม่ขนมเดินทางปลอดภัยก็มากันหลายคนเท่าที่เห็นนะคะเนาะ4 คนนะคะสถานี ไปอะไรนะบุรีรัมย์ถนนทั่วไทยค่ะคุณช่วยบอกว่า
ร้อนเลย
ด่า
ก็ใส่เลยจ้า
นะคะถ้ากลับไทยมาวันเกิด
ว่าถ้าได้แลกเงินอยู่
ครอบครัววันที่ 21ใช่ไหมคุณบุญช่วยนะคะ
ถ้าได้แลกเงินเลยล่ะ
ขอบคุณจ้านะคะเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนคุณมณีการเดินทางปลอดภัยครับป้าพี่ธมนวันนะคะทุกท่านทุกคนนะคะเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
แม่หอมค่ะขอแล้วค่อยไปใช่จะดู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
แม่หอมกำลังจะมาดูค่ะขอบคุณค่ะหมดแล้วนะคะเทียนหอมนะคะ
นี่นะคะกำลัง
เดินทางค่ะมากับใครหลายคนนะคะที่นะคะ
สั่งกับข้าวที่ร้านอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะ
ทุกท่านทุกคนคุณพี่คุณทองฤทธิ์นะคะ
ขอบคุณเช่นกันจ้า
ทำที่ดีทำดีได้ดีค่ะแอนหอมมาขอให้แล้วสู้สู้ขอบคุณเด้อการเดินทางปลอดภัยคุณดวนรัพันธ์นะคะแอดอ่านอันเทอยู่เด้อค่ะคุณตุ๊กตานะคะเนาะค่ะคุณมณีขนมนะคะกำลังใจขับรถเดินทางปลอดภัยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณบัวรอนนะคะมาหลายคนนะคะเนาะก็มาสี่คนใหญ่คนนี้นะคะค่ะ
คอยงานตลาดนะคะ
ที่แอดอ่าน ยายสมอนอะไรนะคะ มาด้วยเปล่าไม่ได้มานะคะหรือว่านั่งรถอยู่นะคะคุณอารีนะคะเนาะค่ะ รักเสมอค่ะเรื่องคาราโอเกะให้รอแล้วใช่เหลือจ้าค่ะมีค่ะทำยำคาราโอเกะด้วยเหรอ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะทักทายกันเด้อนะคะคุณนิดคุณอุไรวันค่ะนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ แมมแมมนะคะคุณแมมแมมสวัสดีค่ะคุณสงบทักทายนะคะ ค่ะมีแต่สาววัยรุ่นถูกต้องค่ะตามมาดูนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรสมรทีวีนะคะ อยู่กับเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะคะ ตอนนี้แม่บุญถิ่นกกอกจ้า
หนูนาได้สั่งส้มตำไหม
รุ่นใหญ่ใช่ไหม
สั่งแล้วค่ะ
สั่งส้มตำแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเนอะ
สั่งแล้วค่ะสวัสดีพี่จันหอม พี่จันหอมนะคะ
โอ้โหแม่จะรู้
สวัสดีพี่เฟื่องนะคะ
ขึ้นทุกวันไม่เลยนะคะก็ตามอายุไขนะคะความสวยไม่แน่นอนความดีแน่นอนนะคะเนอะค่ะ
แล้วก็แอดมินหนูนาจ้า
มีสาววัยรุ่นกับหนุ่มวัยรุ่น
ความ สวยไม่ นะคะ
มีสาววัยรุ่นกับหนุ่มวัยรุ่นสองคน
อันนี้อะไรล่ะคะนี่ อันนี้อะไรคะ
น้ำจิ้มครับ
เจียวเจียว
แจ่ว
จิ้มแจ่ว
อ๋อจิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วมากินกับอะไร สั่งเนื้อเหรอ
ไม่เหมือน
เนื้อไม่รู้พี่ออมสั่งเลย
คน ให้หอมกินไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเด้อ
เจียวสั่งเนื้อ ของเรา
แอดจะกินแบบอร่อยอร่อยนะคะอย่าหันกล้องมาทางแอด <laughs> เต็มๆเลยนะเดี๋ยวต้องหันหน้า
สวัสดีค่ะคุณเพชรสมรค่ะ
อะไรนะเตรียมอาหาร
สวัสดีนะคะคุณเพชรสมรค่ะ
รอ 5 ทุ่มค่ะคุณหอมพร้อมคุณรัศมีใช่ไหมคะอันนี้มันไกลอยู่หลายร้อยโลเราต้องกินแม่จันหอมคราวหน้าอะไรนะคะ ถ้าหมาเห่าอย่าเห่าตอบนะคะขอบคุณจ้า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 
ยินดีต้อนรับนะคะแอดออยอลินมาค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะแอดออยอลินค่ะ
แม่หอมไม่เห่าตอบมันแล้วนะคะปล่อยมันเห่าคนเดียวนะคะ
ถึงอำเภอยางตลาดนะคะ
ปล่อยมันเห่าคนเดียวนะคะ แม่หอมไม่เห่า แม่หอมไม่ใช่หมา
แวะกินข้าวที่อำเภอยางตลาดค่ะ
เดี๋ยวนะคะ จะหันหน้ามาหน้าไลฟ์
อย่าลืมนะคะโทรสั่งซื้อทุกผลิตภัณฑ์นะคะ 092 749 794 7526 นะคะ
แม่หอมไม่ใช่หมา
794 7526 ค่ะ
หมาเห่าหมาเห่าอย่าเห่าตอบ
สั่งซื้อทุกผลิตภัณฑ์ได้ที่ เบอร์โทรของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ
แม่รักแม่หอมไม่เห่านะคะ
092 794 7526 ค่ะ
เพราะเราไม่ใช่รุ่นกับมันนะคะเนาะค่ะเราไม่ใช่
นี่นะคะ เสื้อที่พวกเราใส่มานะคะ
เราสูงส่งกว่าพวกมันนะคะอย่างน้อยใจเราสูงส่งนะคะ
วันนี้ใส่เสื้อทีม สีเขียวของ TP Skin นะคะ
คนที่อยู่กับลุงกับป้ามีแต่คนที่จิตใจสูงส่งนะคะเนาะเพราะคุณป้าจิตใจสูงส่งนะคะ
092 794 7526 นะคะสั่งซื้อทุกผลิตภัณฑ์ค่ะ
FC จ๋า ค่ะแม่หอมค่ะอย่าเห่านะเดี๋ยว แม่พรบอกเดี๋ยวหอยสเตนเลส อะไร ตอนเย็นค่ะรอต้อนรับค่ะขอบคุณนะคะอาหารตอนเย็นใช่ไหมคะ ค่ะขอบคุณคุณสีนะคะทักทายนะคะเนาะ เพราะเราสวยกว่ามันเราเลิศกว่าพวกมันไงล่ะคะพวก
นี่นะคะ ก็มาถึงร้าน
แวะ
มันเลยเห่า
ที่
มากินจ้า
อยู่
ยางตลาดนะคะ
ปล่อยมันเห่ามันหอนนะคะ
ถึงอำเภอยางตลาดนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ฉันค่ะ ค่ะฉัน
ค่ะ
เราเพิ่งเข้าเขตกาฬสินธุ์มาไม่นานนี้เอง
สวยนะคะเนาะฉันสวยนะคะ
เขตกาฬสินธุ์นะ
สวยด้วยนะคะอร่อยด้วยนะคะสวยด้วยอร่อยด้วยนะ อร่อยน้ำใจนะคะเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ มาถึง อำเภอเขตกาฬสินธุ์แล้วนะคะ
สวยเลิศ
เดี๋ยวเราก็มากินข้าวที่ยางตลาด
โอ้ซื้อข้าวเหนียวแล้วเหรอ ลูกก็ไม่ต้องเอาข้าวเหนียวบ้านโน้น
ไม่ได้เป็นเมียน้อยใครนะคะสวยเลิศสวยเลิศ
โอ้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวที่นี่กันเนาะ
เดี๋ยวผักไม่ต้องเอาแตงเด้อเอามาทำให้มันตัวได้ เดี๋ยวเอาผักไม่ต้องเอาแตงนะคะเนาะ ค่ะได้
มาแล้ว
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันเด้
เอาไม่เหมือนที่เขาจะ
อค่ะ
น้ำอารมณ์ก็มีนะครับน้ำอารมณ์มีนะ
ไม่มีใคร
มาค่ะ มาค่ะ
อย่าอื้ยอย่าอื้ยนะ อย่าอื้ยอย่าอื้ยนะ จริงนะอื้ยแล้วมันไม่อร่อยนะ
น้ำพี่หอมกิน
เวลากินไหม
แบบนั้น
บอกกินไหมกิน นั่นแหละว่าจะกินให้ดู
ดูเจ้าของร้านดีกว่าเนาะ
พี่ต้องเอาอันนี้ออกอันนี้ออกเลย
นี่นะคะ
ไอ้ยักษ์
กับข้าว
นี่ตัวแดงนะไม่ได้นะ
ไอ้ตัวเล็ก
ค่ะค่ะค่ะ มาค่ะมาค่ะมากินข้าวด้วยกัน กินข้าวด้วยกันก่อนเด้อ
อยู่เครื่องไรอยู่ไหม ลิฟ
นะคะของอันนี้ที่จะโอ้มีปลาด้วยนะคะมีปลาแล้วก็มีส้มตำ
ที่ใบเหลืองนะใบแดง
นี่นะคะ กับข้าวเนาะ
นี่ค่ะ ไม่เป็นไร ก็ได้แล้วของเรานะคะลาบสุกนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มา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 กินข้าวกัน
น่าทานน่าทานมากนะคะ
กับข้าวนะคะ นี่ค่ะ ส้มตำบ้านเราเนาะ แซ่บแซ่บค่ะ นี่ของสุกๆก็มีนะคะ
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะมามามาค่ะมากินข้าวด้วยกันนี่นะคะมีพี่เฟื่องนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
พี่จันหอมนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ
หนูไลฟ์หนูคลิปไลฟ์อันนี้ด้วยใช่ไหม ไลฟ์อยู่ใช่ไหมว่านุ่น
ลิฟ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณเช่นกันค่ะ มามามาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ที่อำเภอยางตลาดเนาะ ถึงเข้าเขตกาฬสินธุ์แล้วนะคะ มากินส้มตำที่นี่กันเนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ตาแซ่บ ตาแซ่บเนาะ ส้มตำ
ก็ตามที่ท่านใดนะคะ
นะคะ
เช่นกันเดี๋ยวขอเช่นกัน้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ กับข้าวนะคะ นี่ชอบแบบนี้เนาะ
จากกาฬสินธุ์จะไปสี่แยกยางตลาด
ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
เลยโค้งทางโค้งยางตลาดมาประมาณ 100 เมตรซ้าย
สวัสดีค่ะ